ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับมีดแรมโบ้ด้ามประกบนะครับ ผลงานช่างอู๊ดสวยๆแจ่มๆนะครับคุณภาพดีมากเลยนะครับ ดูจากในรูปนะครับ กับตัวจริงนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ตัวจริงอาจจะสวยกว่าในรูปด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแสงนะครับแสงมันไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับทั้งหมดนะครับ เจ็ดเล่ม สอง สี่ หกอ่าเจ็ดเล่มครับ ขึ้นรูปด้วยเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ สวยงามมากนะครับ เก็บงานดีมากครับสันตรงเดะเลยนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับวัดจาก ตรงนี้นะครับ โคนมีดนะครับ มาจนถึงปลายนะครับปลายมีดแลมโบ้จะอยู่ด้านล่างนะครับ เล่มแรกความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้ว จุดแปดหุนนะครับ นี่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ความกว้างโดยประมาณนะครับอยู่ที่ สองจุด สอง สองจุดสาม นะครับต้องวัดจากตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ สองจุดสาม นะครับ สันโดยประมาณก็อยู่ที่หกมิลเจ็ดมิลนะครับ นี่ครับหกมิลนะครับ ด้ามจับนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก นะครับ สวยนะครับเป็นด้ามไม้พยุงลายเสือนะครับ นี่ครับเป็นลายสวยนะครับแสงนะครับมันมีแสงค่อยๆดูนะครับเนี่ย เนี่ยครับลายเนื้อไม้นะครับเดี๋ยวบังแสงนิดนึงนะครับ นี่สวยนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมด ห้าจุดนะครับ หมุดทองเหลืองเป็นหมุดขนาดกลางนะครับสองจุดให้สามจุดนะครับท้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหมุดชนิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นรูร้อยเชือกนะครับเขาเรียกหมุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นหมุดโมเสสนะครับ สวยมากครับเห็นไหมครับ หมุดโมเสสนะครับมีวงกลมนะครับคล้ายๆดอกทานตะวันนะครับ แล้วก็มีหมุดสีขาวเล็กๆด้านในอีกนะครับ ลายล้อมนะครับ สวยงามมากนะครับ body นะครับออกแบบมาพอดีแล้วไม่เหมือนกับแลมโบ้เจ้าเจ้าอื่นนะครับ ช่างอื่น body ตรงนี้ถูกใจผมมากที่สุดเลยครับ นี่ครับเล่มแรกนะครับความยาวนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เล่มที่สองนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ สองจุดสี่ นะครับ มันก็จะ ห่างกันไปหนึ่งมิลนะครับปลายมันก็จะบานหน่อยนึงครับดูนะครับ สวยงามมากนะครับ ทั้งหมดเจ็ดเล่มนะครับแบ่งราคาเล่มละนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเล่มละนะครับ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ เล่มที่สามนะครับ สิบสองนิ้วครับ สองจุดสี่ ครับ ด้ามเท่ากันหมดนะครับ ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดหก นะครับด้ามนะครับ วันนี้เห็นไหมครับลายเสือนะครับ ที่มันได้ลายอย่างนี้คือเป็นส่วนของรากนะครับ รากเก่าครับ รากไม้พยุงรากเก่านะครับตามป่า ชาวบ้านก็ไปขุดมานะครับ เนี่ยครับลายสวยนะครับ ของจริงจะเห็นแสดดำเยอะกว่านะครับ แต่ในกล้องเนี่ยมันจะเห็นเป็นแสดส้มๆแดงๆเยอะนะครับ แต่ของจริงเนี่ย ตัดโดยดำเนี่ยสวยมากนะครับ เล่มที่สี่ครับ สิบสองจุดหนึ่ง ครับ แต่ละเล่มจะวาง เรียงตามลำดับความยาวนะครับจะขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เล่มที่ห้าครับ สิบสองจุดสอง ครับ ความกว้างก็ สองจุดสี่ นะครับ นี่ สันตรงเดะนะครับ มีดยาวส่วนมากสันมันจะคดนะครับแต่คดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่ครับแต่อันนี้ตรงเลยนะครับตรงทุกเล่มนะครับ เล่มที่หกครับ ความยาวนะครับ สิบสองจุดสอง ครับ ความกว้างครับ สองจุดสี่ ครับ สันตรงเดะนะครับ ลายด้ามครับ เล่มที่เจ็ดเล่มสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็จะยาวสุดนะครับ ยาวกว่าเพื่อนนะครับ สิบสามนิ้วครับ ใครต้องการตัวยาวก็เล่มสุดท้ายเลยนะครับตัวสิบสามนิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า ครับนี่ครับยาวสุดกว้างสุดนะครับ แล้วมันไม่ได้ยาวแบบทื่อๆนะครับยาวแบบนี่ครับหลังแอนท้องหย่อน รับกันพอดีนี่ครับ เนี่ยดูถ้าผมฟันนะครับ พอดีมือเลยนะครับ ด้ามก็เนี่ยครับ ห้าจุดหก นะครับ ลายไม้สวยนะครับ ไม้พยุงลายเสือนะครับ สวยมากครับ ฝีมือช่างอู๊ดเนี่ยหมดห่วงได้เลยนะครับ ดูแนวชุบคมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่มุมนี้ครับที่มันสะท้อนแสงที่เห็นเป็นเส้นขาวๆเล็กๆเห็นไหมครับ ขาวๆเล็กๆยาวออกมาเนี่ยครับ จากคมมีดขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนนะครับเห็นไหมครับขาวๆเล็กๆตัวนี้คือแนวชุบคมนะครับ ชุบคมค่อนข้างดีนะครับ เป็นเส้นยาวเท่ากันเลยนะครับ นะครับ สวยมากนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ มีดแรมโบ้ด้ามประกบนะครับ แต่ละเล่มนะครับราคาเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางครับย้ำนะครับเก็บเงินปลายทางครับ เพื่อความสบายใจของท่านนะครับ โอเคนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับอ้อลืมบอกครับรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ อยู่ใต้คลิปนะครับในช่องรายละเอียดแล้วก็ในช่องคอมเมนต์ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ